RT-PCR ที่เป็นวิธีมาตรฐานของประเทศไทยและของโลกเนี่ยยังสามารถวินิจฉัย เจ้า Omicron ได้นะครับ ทีนี้ นอกจากการตรวจก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าเวลาท่านไปตรวจถูกแย่จมูกนะครับแล้วเขาก็ไปตรวจ RT-PCR แล้วบอกว่าบวกหรือลบเนี่ย มันบอกไม่ได้นะครับว่าเป็นพันธุ์ไหนนะครับเพราะมันเป็นการตรวจทั่วไป ขณะนี้เนี่ยเราเอางานวิจัยของ คุณเหลียงเนี่ยนะครับซึ่งตีพิมพ์ใน วารสารเนี่ยนะครับวิชาการเนี่ยครับเมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมาแล้วก็ทางนักวิทยาศาสตร์ของกรมวิทย์ก็เอามาลอง mapping ดูกับ ตัวรหัสพันธุกรรมของ Omicron นะ เราพบในเบื้องต้นนะครับว่ามันยังไม่มีผลอะไร ต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของโปรตีนจนกระทั่งทำให้ antigen test kit เนี่ย ตรวจไม่ได้นะครับแต่นี่เป็นผลเบื้องต้นนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ antigen test kit แต่ละยี่ห้อเนี่ย เอามาผ่านการประเมินของอย.เนี่ยเราไม่ได้ดูประเด็นนี้ในเชิงรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องพวกนี้ต่อไปนะครับว่ามันมี antigen test kit บางตัวหรือไม่อย่างไรที่อาจจะทำให้ประสิทธิผลหรือ ขีดความสามารถในการตรวจจับเนี่ยมันลดลงนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ขอเวลาให้กรมวิทย์อาจจะร่วมกับอย.ในการดำเนินการเรื่องพวกนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ครับก็ทั้งหมดคือข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่วิตกกังวลนะครับอย่างไรเสียนะครับคงต้องสรุปว่า มาตรการที่จะสู้กับ Omicron เนี่ย ยังต้องฉีดวัคซีนนะครับให้ได้ความครอบคลุมมากที่สุดมีภูมิ ดีกว่าไม่มีภูมิแน่นอนนะครับ อันที่สองก็คือว่าข้อมูลต่างๆยังมีจำกัดการติดเชื้อทั่วโลกแม้จะมีหลายประเทศแต่ก็ยังอยู่ในระดับร้อยเพราะฉะนั้นการจะบอกมันรุนแรงมากขึ้นแค่ไหนมันหลบภูมิได้แค่ไหนนะมันแพร่เชื้อเร็วขึ้นกี่เท่าอันนี้ยังต้องรอข้อมูลนิดหนึ่งใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไป วิตกกังวลหรือว่าตื่นตระหนกอะไรเกินกว่าเหตุข้อที่สามก็คือว่ามาตรการสำคัญก็คือเรื่องของ distancing เรื่องใส่หน้ากากล้างมือไม่ไปอยู่รวมกันแออัดลดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นนะครับมีโควิด free setting ในกรณีที่เป็นสถานที่สถานบริการอะไรต่างๆถ้าทำพวกนี้ครบถ้วน Omicron ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าข้อมูลจริงๆในโลกความเป็นจริงยังมีไม่มากนักแต่ว่าเราสันนิษฐานเอาจากตำแหน่งนะครับข้อมูลของการกลายพันธุ์ของเขานะครับซึ่งบอกว่ามันกลายพันธุ์ในตำแหน่งที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับรวมถึงการกลายพันธุ์ในตำแหน่งที่มีกลุ่มคลัสเตอร์บางกลุ่มที่ตัวตำแหน่งยีนพวกนั้นเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วพบว่ามันจะทำให้อำนาจในการเกาะติดกับเซลล์เนี่ยสูงขึ้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นรวมถึงเรามีข้อมูลว่า ในช่วงของการระบาดที่แอฟริกาในทางทางภาคใต้นั้นเนี่ย ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเคสมันเบียด สายพันธุ์อื่นไปค่อนข้างเร็วนะแล้วก็มีพูดง่ายการตรวจพบเนี่ยได้ค่อนพบเชื้อค่อนข้างเยอะในแต่ละคนนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะนำมา ข้อห่วงกังวลนะครับแต่ว่า ด้วยตัวเลขที่มันมีไม่มากนักเนี่ยนะครับการตอบคำถาม บางประเด็นอาจจะยากเช่นรุนแรงแค่ไหนนะครับเราก็เคยเห็นรายงานว่ามันก็อาจจะไม่รุนแรงอะไรก็ได้นะครับหรือว่าหลบภูมิได้จริงแค่ไหนวัคซีนจะมีผลแค่ไหนซึ่งอันนี้มันต้องใช้ ข้อมูลจำนวนมากพอสมควรในการที่จะสรุปนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นต้องติดตามดูนะครับอย่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปมากเกินนะครับ